สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบจัดเต็มเจาะลึกทุกรายละเอียดที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ Honda ได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่พัฒนามาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานชาวไทยอย่างแท้จริงด้วยความนิยมที่ต่อเนื่องมายาวนานของซีรีส์เวฟในประเทศไทย จึงไม่น่าแปลกใจที่ Honda จะเลือกพัฒนาเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันกว่าเดิม และมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำหน้าก็ว่าที่เคยเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก โฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมและการตอบสนองที่นุ่มนวลทันใจ โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าจุดแปด แรงม้า แรงบิดประมาณ สิบจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางระยะกลางการเปลี่ยนเกียร์ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ยังคงใช้ระบบเกียร์แบบ สี่ ระดับที่เข้าใจง่ายใช้งานสะดวกและยังให้ความรู้สึกคุ้นเคยกับผู้ขับขี่ชาวไทยที่คุ้นชินกับระบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแรกเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่สว่างชัดเจนมากขึ้นพร้อมด้วยชุดแฟริงหน้าใหม่ที่มีเส้นสายคมชัด ดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม ไฟเลี้ยวหน้าและหลังได้รับการออกแบบให้มีความกลมกลืนกับตัวรถสะท้อนความเรียบหรูที่ทันสมัยโดยสีของรถมีให้เลือกหลากหลายเช่นสีแดงเมทัลลิกสีดำเงาสีขาวไข่มุกและสีน้ำเงินเข้มซึ่งเป็นโทนสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ใช้งานวัยทำงานและวัยเรียน ชุดแผงหน้าปัดของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ถูกปรับโฉมใหม่ให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมและนาฬิกาดิจิทัลพร้อมไฟเตือนต่างๆที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง ถังน้ำมันของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก มีความจุอยู่ที่ประมาณ สี่ ลิตร ซึ่งเมื่อรวมกับระบบหัวฉีดอัจฉริยะของ Honda ทำให้รถรุ่นนี้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ในยุคที่ราคาน้ำมันมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเบาะนั่งของรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีความนุ่มและกว้าง รองรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดีเยี่ยม โครงสร้างตัวรถยังคงเน้นความเบาแต่แข็งแรง ทำให้ควบคุมง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือการจอดในที่จำกัด ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบโช้คคู่ซึ่งให้ความนุ่มนวลและมั่นใจขณะขับขี่บนถนนที่ขรุขระระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันและมีประสิทธิภาพในการหยุดรถอย่างมั่นใจ ยางรถของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก มีขนาด เจ็ดสิบ เก้าสิบถึงสิบเจ็ด ที่ล้อหน้าและ แปดสิบ เก้าสิบถึงสิบเจ็ด ที่ล้อหลังให้การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพพื้นผิว อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบสตาร์ทรถของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่ให้มาทั้งแบบมือไฟฟ้าและสตาร์ทเท้า เพื่อความสะดวกและความมั่นใจในการใช้งานในทุกสถานการณ์ ส่วนของท่อไอเสียได้รับการออกแบบใหม่ให้เสียงนุ่มนวล ไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมและยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ห้า ซึ่งช่วยลดมลพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ราคาจำหน่ายของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่นดรัมเบรกและประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาทสำหรับรุ่นดิสเบรกพร้อมล้อแม็ก ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพและฟีเจอร์ที่ให้มาและยังมีโปรโมชั่นผ่อนชำระรายเดือนจากตัวแทนจำหน่ายที่ทำให้การครอบครองรถรุ่นนี้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม Honda ยังเน้นการให้บริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง ด้วยศูนย์บริการที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ อะไหล่แท้ที่หาง่ายราคาย่อมเยาและการรับประกันคุณภาพจากศูนย์บริการที่มีมาตรฐาน ลูกค้าที่ซื้อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก จะได้รับบริการเช็คระยะฟรีตามโปรแกรมที่กำหนดและยังสามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษผ่านแอปพลิเคชันของ Honda ได้อีกด้วยเสน่ห์ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ยังอยู่ที่การใช้งานที่คล่องตัว เหมาะกับการจราจรในเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ขอนแก่น หรือหาดใหญ่ด้วยขนาดตัวรถที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ทำให้สามารถซอกแซกได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่ของใช้จำเป็นได้พอสมควรเช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าเล็กหรือของจิปาถะต่างๆ และยังมีตะขอแขวนของด้านหน้าอีกหนึ่งจุดเพื่อความสะดวกในการใช้งานประจำวัน รูปลักษณ์ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายวัย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนทำงานหรือผู้สูงอายุที่ต้องการรถที่ขับง่าย ไม่ซับซ้อนและประหยัดน้ำมันอีกทั้งยังเหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์เช่นขี่ส่งอาหารหรือใช้ในกิจการต่างๆได้เป็นอย่างดีความนิยมของรถตระกูลเวฟไม่เคยลดลงในประเทศไทยนั่นเป็นเพราะความเชื่อมั่นในแบรนด์ Honda ที่สั่งสมมานานและการตอบโจทย์ของผู้ใช้งานที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ซ่อมง่ายขี่สบายและราคาคุ้มค่า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์คันใหม่ในปีนี้ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ประหยัดและเชื่อถือได้เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก พร้อมจะเป็นคู่หูการเดินทางของคุณในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์จำหน่าย Honda ทั่วประเทศหรือติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์และเพจ Facebook ของ Honda Motorcycle Thailand ได้เลยครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวรถใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณชมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสว.